ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนยพี่ก็จะมาอัปเดตของฟรีก่อนเข้าไทยนะครับเนยเราก็จะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่ๆ หรือว่าของใหม่ๆที่จะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากางเกงปีกนกนะครับเนาะจะมีสีเพิ่มเข้ามานะครับเนาะปกติมีสีนะครับวงน้องก็คือในส่วนของสีฟ้าสีแดงแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องจะเพิ่มสีเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับแล้วก็จะมาอัปเดตนะครับวงน้องในส่วนของ Lucky Evo ด้วยนะครับเนาะหรือว่าชุดตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะเราก็จะมาบอกของฟรีด้วยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในส่วนของที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะอยากรู้ว่าจะมีอะไรบ้างนะครับเนาะเราก็ในเร็วๆนี้นะครับวงน้องจะมีทางด้านของกิจกรรมนะครับเนาะในส่วนของโหมด สี่ วี เอส สี่ นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าจะมีการ re-rank นะครับสำหรับวงน้องผู้ใดนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของใหม่ๆนะครับเนาะหรือว่าอยากรู้นะครับเดี๋ยววันนี้พี่จะมาอัปเดตให้ดูนะครับว่า skin ปืนถัดไปจะเป็น skin ปืนอะไรนะครับเนาะเราก็เราจะได้ชุดตัวใหม่หรือเปล่านะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะหาข้อมูลดีๆแล้วก็หาข้อมูลสายฟรีแบบนี้มาให้อีกนะครับเนาะก็อย่าลืมแล้วกันนะครับวงน้องแล้วก็คลิปนี้มีคนดูเยอะเดี๋ยวมาแจกเพชรให้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องมาเรามาเริ่มจากของที่จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็อันแรกนะครับเนาะเป็นของใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือจะมีการอัปเดต patch ใหญ่นะครับเนาะที่แบบว่ามีการเปลี่ยนหน้าตาเข้าเกมนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะจะเป็นการเปลี่ยนหน้าตาเข้าเกมทั้งหมดนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องหน้าตาเข้าเกมนะครับเนาะก็จะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับเนาะในส่วนจุดนี้การีน่าก็ได้แจ้งมาแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สิ่งที่อัปเดตเข้ามาใหม่นะครับเนาะก็ยังจะมีทางด้านของชุดนะครับเนาะก็คือเป็นกางเกงปีกนกตัวใหม่นะครับเนาะก็มีสีม่วงนะครับเนาะใครที่แบบว่าเป็นสายม่วงนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะมีทางด้านของกางเกงปีกนกตัวใหม่นะครับเนาะได้อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าเป็นสีใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามาสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะอดใจรอได้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะจะเป็นสีตัวใหม่ล่าสุดแบบนี้เลยนะครับเนาะก็สวยมากๆนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นสีโคตรแจ่มเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องสีที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะสีส้มด้วยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของกางเกงอีโวนะครับเนาะก็คือที่เราเห็นตอนนี้นะครับเนาะก็เป็นปีกนกเหมือนกันนะครับวงน้องแต่เป็นอีโวนะครับเนาะแล้วก็สิ่งที่อัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็มีสีเขียวด้วยนะครับที่แบบว่าเราจะได้เลือกนะครับวงน้องก็เป็นทางด้านของกางเกงปีกนกสีเขียวนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาด้วยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นสีเขียวนะครับเนาะใครที่แบบว่าเป็นสายเขียวนะครับก็คือห้ามพลาดเลยในจุดนี้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นกางเกงปีกนกตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็ ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับวงน้องยังจะมีทางด้านของชุดอีโวนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็อัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับวงน้องก็เป็นปีกนกเหมือนกันนะครับเนาะก็นี่เลยนะครับเนาะสำหรับชุดอีโวนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็มีสีฟ้านะครับแล้วก็จะมีทางด้านของสีแดงนะครับเนาะก็อันนี้นะครับเนาะก็เป็นกางเกงอีโวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจะจัดนะครับเนาะแล้วก็เรื่องปีกนกนะครับวงน้องก็คือจะมีทางด้านของชุดด้วยนะครับเนาะก็คือเป็นเสื้อนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็สามารถ search หาดูได้นะครับเนาะเพจกาลีน่านะครับได้แจ้งลงมาเองเลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็อันนี้เป็นเสื้อตัวใหม่นะครับเนาะก็เป็นสีเขียวแบบนี้นะครับเนาะส่วนอันนี้เป็นเสื้อ อีโวนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็เป็นตู้ อีโวตัวถัดไปนะครับเนาะที่แบบว่าจะเป็นชุดแบบนี้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีแต่ของใหม่ทั้งนั้นนะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ถือว่าเปิดตัวแบบอลังการแน่นอนนะครับเนาะก็เป็นชุดปีกนกตัวใหม่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของรองเท้าด้วยนะครับเนาะก็คือรองเท้าก็เป็นปีกนกแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าสวยจัดๆเลยนะครับเนาะก็เป็นรองเท้าอีโวประมาณนี้นะครับเนาะแล้วก็มีรองเท้าปีกนกด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของหน้ากากด้วยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าหน้ากากก็มีด้วยนะครับเนาะนี่นะครับวงน้องก็เป็นหน้ากากอีโวนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าโคตรสวยเลยนะครับเนาะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับสำหรับของสายเติมหรือว่าของใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะแล้วก็เรามาดูทางด้านของฝั่งสายฟรีกันบ้างนะครับวงน้องก็คือสำหรับฝั่งสายฟรีนะครับเนาะสิ่งที่เราจะได้นะครับเนาะอันแรกก็เป็นทางด้านของ skin ice wall ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้ฟรีๆรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็อันที่สองนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนทอมสันนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของลูกซองควงตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้ฟรีๆรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่มี skin ปืนลูกซองควงนะครับเนาะก็คือ skin ตัวนี้นะครับจะสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะถ้าถามว่ามี stat หรือเปล่านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้ก็ยังไม่เปิดเผย stat นะครับเนาะแต่ก็ถือว่ามีแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องจะมาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะที่แบบว่าสามารถรับได้ทุกคนรับได้แบบยกเซิร์ฟนะครับเนาะก็ต้องได้ทำภารกิจเอานะครับวงน้องก็คือเป็นการทำภารกิจนะครับเนาะที่ต้องได้หาโทเค็นมาแลกนะครับแล้วก็ลูกซองตัวนี้นะครับเนาะถ้าถามว่าถือหน้าล็อบบี้ได้หรือเปล่านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสามารถถือหน้าล็อบบี้ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นอีก skin ปืนหนึ่งครับเนาะที่สายฟรีคงชอบแน่นอนนะครับวงน้องเพราะว่าเราจะสามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะใครที่แบบว่าอยากได้นะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนลูกซองตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าห้ามพลาดเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ปืนลูกซองตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะถ้าใครอยากได้ก็คืออย่าพลาดในจุดนี้แล้วกันนะครับเนาะสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็ได้เร็วๆนี้นะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาพร้อม patch ใหญ่เลยนะครับเนาะก็คือจะมีการอัปเดตนะครับแล้วก็ของฟรีก็เข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องหนึ่งในนั้นนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของลูกซองตัวนี้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมีทอมสันด้วยนะครับแล้วก็ของฟรีถัดไปนะครับวงน้องก็คือในโหมด สี่ สี่ นะครับเนาะปัจจุบันก็คือเราสามารถแลกชุดผู้หญิงตัวนี้ได้แบบฟรีๆนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็มีทั้งผู้หญิงมีทั้งผู้ชายแบบนี้นะครับเนาะที่แบบว่า เราสามารถแลกได้ฟรีๆแบบนี้เลยนะครับวงน้องแต่ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนนี้นะครับเนาะจะไม่สามารถแลกได้แล้วนะครับวงน้องเพราะว่าจะมีการ re-rank สี่ เว สี่นะครับเนาะสิ่งที่อัปเดตเข้ามาแทนก็คือจะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามาแทนนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ปืนตัวใหม่ด้วยนะครับวงน้องก็คือซีซั่นนี้นะครับเนาะเราได้ทางด้านของ เอ จี แปดสิบ ไปแล้วนะครับเนาะแล้วก็ซีซั่นหน้านะครับวงน้องจะเป็นทางด้านของ เอ เอ็น นะครับเนาะไม่ใช่ เอ เอ็น นะครับวงน้องก็คือ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับเนาะก็เป็นสีทองเลยนะครับวงน้องมี StatTrak ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าถ้าใครอยากได้นะครับเนาะซีซั่นหน้าก็จะเป็นทางด้านของ เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับเนาะเป็น skin ปืนตัวใหม่เป็น skin ปืนสีทองเลยนะครับเนาะที่แบบว่าไม่มีขายแน่นอนนะครับเนาะใครที่แบบว่าสะสม skin ปืนสีทองอยู่ตอนนี้นะครับวงน้องก็คือห้ามพลาดเลยนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็ขึ้นแพลตินัมให้ได้นะครับเนาะก็สามารถรับได้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสามารถรับได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสิ่งที่เราจะได้นะครับเนาะก็คือหนึ่งเลยนะครับเนาะเป็นทางด้านของ skin ปืน เอ็กซ์ เอ็ม แปด นะครับเนาะที่เราสามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็สองเลยนะครับเนาะจะเป็นทางด้านของชุดนะครับเนาะที่แบบว่าเราสามารถรับได้ฟรีๆนะครับวงน้องก็คือจะเป็นทางด้านของชุดตัวใหม่เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ดูนะครับเนาะก็คือจะเป็นทางด้านของชุดที่ยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้ฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นครบเซตทั้งหมดนะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็คือเราจะได้แลกนะครับเนาะในส่วนของโทเค็น rank นะครับเนาะก็อยู่ในโหมด สี่ สี่ นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องถึงสามารถแลกได้นะครับเนาะก็ใครที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็คือต้องหาโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะเพื่อมาแลกนะครับก็หาไม่ได้ยากนะครับวงน้องก็คือเวลาเราไต่ rank นะครับเนาะเราจะได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะสำหรับโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะหรือว่าสิ่งของนะครับเนาะเราจะได้แน่นอนนะครับวงน้องปัจจุบันนะครับเนาะถ้าใครยังไม่แลกซุดนะครับเนาะก็รีบไปแลกได้แล้วนะครับเนาะวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะจะเอาออกแล้วนะครับวงน้องก็คืออย่าพลาดละกันนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าซุดแรงนะครับเนาะจะไม่กลับมานะครับเนาะแต่ละซุดจะเป็นของ rare แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องถ้าอยากได้นะครับเนาะก็รีบแลกได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่ายังไม่รู้นะครับเนาะก็รีบได้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นของฟรีทั้งหมดนะครับเนาะก็เป็นซุดตัวนี้นะครับที่เราสามารถรับได้ฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าวันนี้นะครับเนาะพี่มาอัปเดตของฟรีให้ดูทั้งหมดแล้วนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าชอบคลิปแนวนี้บ้างนะครับเนาะถ้าชอบนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะก่อนที่แบบว่าจะจากลากันไปนะครับเนาะเราก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบให้พี่แจกอะไรอีกนะครับเนาะก็ขอกันมาได้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปไหนมีคนดูเยอะเดี๋ยวพี่มาแจกให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องคลิปนี้ก็ถือว่าจบเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของของฟรีๆนะครับเนาะหรือว่าอยากได้ในส่วนของของใหม่ๆนะครับเนาะถ้าอยากได้ก็คือต้องทำตามกติกาด้วยละกันนะครับเนาะก็กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นของแล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากสนับสนุนพี่นะครับเนาะก็คือ ถ้าอยากสนับสนุนพี่นะครับน้องไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับเพียงแต่น้องเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนพี่แบบเต็มที่แล้วนะครับเนาะพี่ไม่ต้องการตังค์เลยนะครับเนาะเพียงแต่น้องกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้นะครับเนาะก็เป็นกำลังใจให้พี่นะครับเนาะทำคลิปต่อไปได้แล้วนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่ไม่ว่างดูนะครับวงน้องก็คือเลิกเรียนมาก็สามารถดูได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเพราะว่าวันที่แจกของนะครับเนาะพี่จะแจ้งก่อนหนึ่งวันนะครับเนาะไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ทันนะครับเนาะทันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับวงน้องไว้เจอกันใหม่นะครับก็เป็นทางด้านของคลิปตอนเย็นแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะบ๊ายบาย